นิยายเรื่องนางรำ บทประพันธ์โดยอาริตา บทที่50ผมทำได้แล้วผมก็จะทำ เขาเน้นเสียงใส่หน้าชนาทำให้หล่อนแทบจะร้องกรีดเมื่อเขาไม่สนใจสิ่งที่เธอร้องขอคุณเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ได้แสดงตัวเป็นเมียผมได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์จะมาสั่งให้ผมเลิกทำโน่นทำนี่ผมทำของผมมาแต่ไหนแต่ไรผมจะไม่เปลี่ยน เขาประจันหน้ากับหล่อนไม่มีอาการพรั่นพรึงเขารำคาญในสิ่งที่หล่อนเที่ยววุ่นวายหล่อนพยายามจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเขาที่เคยเป็น พี่ไทยไม่เคยคิดว่าการมีเมียจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเขาจะเปลี่ยนเองเขาไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วบังคับ และหากคนที่มาสั่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้วเขาจะไม่สนใจเป็นอันขาดชนาทำให้เขาชิงชังหล่อนเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวันและทำให้โหยหาเกณฑ์เกตมากยิ่งขึ้น คุณไทยรับอุปการะนายอามก็เพราะคุณไทยอยากจะเอาหน้ากับแม่เกณฑ์เกตใช่ไหมล่ะ อย่านึกนะว่าแมวไม่รู้แมวรู้ทันคุณหรอก ทำไมล่ะชนา ไอ้หน้าอย่างผมนี่นะมันจะมีจิตใจดีบ้างไม่ได้เชียวหรือ ผมก็เป็นพลเมืองแนวหลังของประเทศนี้ผมจะอุปการะทหารสักคนมันจะทำให้ผมถึงกับหายไปเลยหรือไง อย่ามาพูดหยาบคายกับแมวนะ หล่อนทำท่าขนลุก พูดกับแมวดีๆไอ้คำแบบนั้นน่ะเก็บเอาไปไกลๆหู ผมจะอุปการะเขาตลอดไป คุณมันแผนสูง ตามใจเถอะคุณคิดยังไงมันก็เรื่องของคุณแล้วพอเสียทีนะไอ้เรื่องที่คุณเข้ามาก้าวก่ายอยู่นี่นะ ผมเอือมเต็มทนแล้วนี่เพราะคุณบ้าจี้แท้ๆที่ลาออกจากงานถึงฟุ้งซ่านไม่มีงานทำคุณเลยมีเวลาพอจะมานั่งจับผิดไปหมด เพราะแมวรู้ทันคุณ ว่าพอแมวเผลอคุณก็จ้องจะงาบไม่เกณฑ์เกตรอไปเถอะคุณไทยคุณจะไม่ได้ทำแบบนั้น เพราะอะไรรู้ไหม พี่ไทยลุกขึ้นยืน เพราะว่าเกณฑ์เกตเขามีศักดิ์ศรีเกินไปนะสิ แถมนางรำคนนั้นยังพูดให้ผมได้ละอายใจว่าผมมีภรรยาแล้ว เธอให้ผมทำดีกับคุณรู้เอาไว้ด้วยว่าผู้หญิงที่คุณกดเอาไว้ต่ำต้อยคนนั้นเขายังมีน้ำใจดีกับคุณ แล้วเขาก็เดินจากมาเสียงชนากรีดแหลมไล่หลังเขามา แน่ละสิอะไรอะไรมันก็ดีหมดหรอกเพราะหลงมันจนตัวซีดตัวสั่น ดวงตาของหล่อนเหมือนคนบ้าชนากวาดข้าวของบนโต๊ะลงมาทั้งหมดเสียงของตกแตกทำให้พี่ไทยชะงักนิดนึงก่อนจะเดินต่อไปเหมือนไม่ใส่ใจอีกเขาทำใจได้แล้วว่าชนาเป็นโรคจิตชนิดชอบทำลายข้าวของยามโกรธจัดๆเขาสั่งเก็บของมีค่าที่หล่อนอาจจะกวาดลงมาพังยับไปหมดแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้หล่อนได้ระบายอารมณ์ไปวันๆเพียงแต่เด็กรับใช้ในบ้านนี้ต้องทำงานหนักกว่าเดิมเท่านั้นและคืนนี้พี่ไทยก็แยกห้องนอน ฉันกลัวว่าตัวเองจะระงับโทสะไม่ได้เกิดไปตบหน้าเขาเข้ามันจะยิ่งเลยเถิดไปกันใหญ่ เขาบอกระวี เมื่อเข้ามาในห้องพักของชายหนุ่มผู้เป็นญาติปิดล็อกแน่นหนากระนั้นยังมีเสียงเรียกของชนาเล็ดลอดเข้ามาแว่วๆแล้วเสียงกระแทกประตูอยู่โครมๆพี่ไทยสั่นหน้าน้อยๆนี่เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เจอ เจอแล้วก็สายเกินไป เออน่าสายไปก็ยังมีบ่ายมีเย็นแล้วก็ยังมีเช้าวันใหม่ นั่นคุณไทยปลอบใจตัวเองด้วยมั้งครับ นี่ผมว่าเจอหน้าผมตอนเช้าคุณแมวอาจจะปั้นปึ่งใส่ผมแล้วทึกทักเอาว่าคืนนี้ผมกับคุณไทยชวนกันทำวิปริต ช่างปะไรเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่หว่า บ้านนี้ร้อนขึ้นอีกเยอะตั้งแต่ชนาย้ายเข้ามาอยู่ ผู้หญิงก็เหมือนดวงอาทิตย์นะคุณไทยมีเครื่องทำความร้อนติดตัวมาด้วยเสมอ ยามอารมณ์ดีก็เหมือนดวงอาทิตย์ที่ถูกเมฆบังยามร้ายเมฆมันหายหมดร้อนแรงไปหมด เป็นคำเปรียบเทียบที่ไม่เข้าท่าเลยว่ะ พี่ไทยทิ้งตัวลงนอนยกมือมาก่ายหน้าผาก ฉันอยากออกไปข้างนอกไปดูว่าเกณฑ์เกตเป็นยังไงบ้าง จะออกไปยังไงล่ะครับคุณแมวจะได้เอาตาย นั่นสิไปไม่ได้ก็เอาแค่ฝันถึงก็แล้วกัน ผมจะไปนอนที่โซฟาดีกว่าผมไม่อยากคุยกับคุณไทยฝันหวานแล้วละเมอมากอดผมเข้าคงจะจักกระเดียมพิลึก พี่ไทยทำเสียงหนักๆในลำคอกับเสียงหยอกเย้านั่น ที่ฉันไม่ไปหาเกณฑ์เกตไม่ใช่เพราะกลัวชนานะ แต่เพราะฉันห่วงเกณฑ์เกตกลัวจะถูกคุณแมวตามไปขย้ำนี่ก็ยังวางใจไม่ได้หรอกนะครับผู้หญิงร้อนๆร้ายๆแบบนี้อาจจะคิดทำอะไรได้อีกเยอะแยะ ดูแลเกณฑ์เกตไว้ดีๆแล้วกันบอกคนที่จ้างเอาไว้ว่าอย่าให้คลาดสายตาได้ฉันเอาเกณฑ์เกตมาไม่ได้ฉันก็อยากให้เกณฑ์เกตได้อยู่ในที่ที่ดีและปลอดภัยที่สุด ถ้าเกณฑ์เกตเป็นอะไรไปเพราะชนะแล้วก็ฉันจะไม่ให้อภัยตัวเองเป็นอันขาด คุณหญิงชมนาทมองดูลูกสาวอย่างเวทนา ชนาผายผอมไปอีกเป็นอันมากทั้งหมดเกิดจากชนาหาความสุขในชีวิตไม่ได้ แม้จะโยกย้ายเข้าไปอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับพี่ไทยแล้วก็ตาม ตำแหน่งเมียที่ชนาปรารถนากลับทำให้หญิงสาวอิดโรย แมวกลับบ้านเราเถอะ เธอพูดอย่างอ่อนโยนลูบหลังลูกสาวเบามือสัมผัสนั่นทำให้ชนาร้องไห้โฮออกมาเพราะหล่อนกำลังอ่อนแออยู่แล้วนั่นยิ่งทำให้เธอใจหายวาบ แม่ขา หล่อนกอดชนาเอาไว้ แมวแมวไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหล่อนลำพันสะอึกสะอื้นเขาทำเหมือนแมวเป็นเครื่องประดับบ้านเหมือนแมวเป็นตุ๊กตาที่เขาแค่เดินผ่านเขาไม่เคยแตะต้องแมวเลย นี่เป็นสิ่งที่หล่อนสุดจะทนทานได้หล่อนเคยเริ่มแล้วทำให้หล่อนหน้าแตกไปหลายหนเหมือนกันเมื่อพี่ไทยไม่เคยตอบสนองในสิ่งที่หล่อนต้องการ แมวอยากจะเกลียดเขาแต่แมวก็ทำไม่ได้ เขาทำร้ายจิตใจแมวแสนสาหัส24 ชั่วโมงเขาเอาไปทำงานซะ15เขาคลุกอยู่กับออฟฟิศได้เป็นวันๆพอกลับถึงบ้านเขาก็หมดแรง แม่พูดกับพ่อของลูกแล้วท่านอยากให้ลูกกลับบ้าน แมวฟังแม่นะลูกก็มีพ่อมีแม่ แมวรู้แต่แมวจะไม่กลับแมวจะต้องอยู่ที่นั่นอยู่เพื่อพิสูจน์ให้เขาได้เห็นประจักษ์ถึงความรักของแมว หล่อนยังดึงดันถอยห่างออกไปยกมือป้ายน้ำตาท่าทางชวนให้เวทนา นางเกณฑ์เกตนี่มันยังเป็นมารของแมวดีนัก แมวจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเสียที มันก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรคุณไทยก็ไม่ยอมรับนี่มันยังอยู่แมวอาจจะบ้าตายเพราะมันเสียก่อนแมวอยากจะกำจัดมัน ลูกจะไม่ทำแบบนั้นเธอแย้งแค่คิดก็พอแล้ว แมวจะเขี่ยมันออกไปให้พ้นทาง ดวงตาของหล่อนวาววับ แมวไม่ผิดนะคะที่แมวจะปกป้องผัวของแมวเอาไว้จากนางผู้หญิงข้างถนนหน้าตาอย่างมันจะหาผัวที่ไหนก็ได้แต่ทำไมต้องมาเป็นผัวของแมวด้วยคุณไทยก็เหมือนกันเกิดไฟตามขึ้นมา หยิบของข้างถนนมาจัดใส่พานมันเข้ากันได้ที่ไหนกันคะ พานไปทางของไปอีกทาง ชนายิ้มระรื่นเมื่อหล่อนมองไปเห็นเกณฑ์เกตเดินเข้ามาหล่อนลุกไปรับเกณฑ์เกตด้วยตัวเอง เราพบกันอีกแล้วชนายิ้มให้ที่เกณฑ์เกตต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นการได้เห็นคนรู้จักคุ้นเคยอย่างชนามิได้ทำให้หล่อนอบอุ่นใจนอกจากการระแวงระวัง ฉันมางานของคุณลุง ไปสิไปข้างในด้วยกัน เกณฑ์เกตรู้สึกไม่สบายใจ งานอะไรกัน มันถึงได้เงียบเหงาขนาดนี้ เจ้าของบ้านเป็นผู้มีชื่อเสียง มีอิทธิพล งานของเขาไม่น่าจะเงียบขนาดนี้ มีอะไรบางอย่างที่เกณฑ์เกตรู้สึกไม่ชอบมาพากลนัก แต่หล่อนก็ไม่อาจจะปลีกตัวกลับไปได้ หล่อนรับงานมาแล้ว และจะพลอยเสียชื่อไปถึงวัชระอีกด้วย ยิ่งเข้ามาถึงด้านใน เกณฑ์เกตก็ไม่สบายใจยิ่งขึ้น ไม่มีลักษณะใดที่บ่งบอกว่าที่นี่มีการจัดงานรื่นเริง สวัสดี เสียงห้าวกระหึ่มทักทาย หล่อนเคยเจอเขามาก่อนที่ร้าน เขามักจะนั่งแถวหน้า มีแววตาชื่นชมที่มองขึ้นมาจนหล่อนรับรู้ แล้วเมื่อหล่อนถูกเรียกลงไปพบ เขาก็หยอกเอินหล่อนด้วยวาจา พร้อมกับของกำนัลที่ราคาแพงเสมอ มาแล้วหรือ ผมรออยู่ทีเดียว ร่างสูงใหญ่ที่ลงพุงเล็กน้อยเคลื่อนเข้ามาใกล้ แขนอวบใหญ่ทำท่าเหมือนจะโอบกอดหล่อน เกณฑ์เกตเบี่ยงตัวหลบโดยเร็ว หล่อนกวาดมองไปรอบๆเหมือนจะหาทางหนีทีไล่ เขาอมยิ้มยกมือขึ้นลูบปลายคางช้าๆ นี่คือสิ่งที่หลานสาวของเขาหามากำนัลให้ หล่อนรู้ใจเขาเสมอ ส่งเครื่องนางรำมาแล้ว พาไปรำข้างในเลยค่ะคุณลุง ชนาบอกยิ้มยิ้ม ดูเหมือนเครื่องทรงแบบนี้จะปลดยากสักหน่อย คุณลุงต้องใช้ความพยายามมากหน่อย ถ้าหากจะดูว่านางรำคนนี้ เวลารำไม่ใส่เสื้อผ้าเลย จะสวยเท่าใส่เครื่องทรงโออาแบบนี้ไหม เกณฑ์เกตแน่ใจแล้วว่าหล่อนมาผิดที่ นี่คือกับดัก หล่อนหันขวับไปมองหน้าชนา เสียใจนะ ชนายักไหล่เล็กน้อย เธอบีบบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ก่อน เธอจะได้พ้นจากหนทางของฉันกับคุณไทยเสียที ฉันหาผัวให้เธอแล้ว ผัวที่ร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์ คุณลุงของฉันจะกรุณาเธออย่างดี หากว่าเธอทำดีกับท่าน รับใช้ท่านคืนนี้ให้สุดฝีมือ จะบ้ากันใหญ่แล้วนะคะ เกณฑ์เกตฉุนโกรธ ฉันไม่ใช่ตัวตลกที่จะให้พวกคุณทำแบบนี้ หล่อนก้าวออกไป แต่เมื่อผ่านหน้าชนา หล่อนก็ถูกคว้าแขนกระชากอย่างแรงจนหมุนคว้าง เรี่ยวแรงของชนาที่มีมากนั้นเกิดจากความแค้นเคืองส่วนตัวเป็นที่ตั้ง เธอยังไปไม่ได้ ชนาเหวี่ยงเกณฑ์เกตเข้าไป หาอ้อมอกของผู้เป็นลุงพอดี หญิงสาวยิ้มแจ่มใสเป็นอันมาก คุณลุงอย่ามัวรอช้าสิคะ ไหนๆก็มาแล้ว จะเอาไปต้มยำทำแกงยังไงก็สุดแท้แต่ แมวจ่ายเงินให้ไปแล้ว เพื่อคุณลุง คืนนี้เกณฑ์เกตไม่ต้องรำโชว์ให้เหนื่อย แค่นอนเฉยๆ ก็ได้เงินไปคุ้ม ถ้าถูกใจคุณลุงจะแถมเป็นพิเศษก็ได้นะคะ วงแขนอวบอ้วนนั่นรัดหล่อนเอาไว้เหมือนปลอกเหล็ก เกณฑ์เกตได้พยายามดิ้นรนทุกทาง หล่อนไม่ยอมให้ตัวเองถูกข่มเหงเรื่องนี้อัปยศเกินกว่าหล่อนจะยอมรับได้โดยสงบหล่อนรักษาตัวเองมาอย่างดีไม่เคยผ่านพบกับเรื่องแบบนี้แล้วหล่อนก็พลาดเข้าจนได้ ถ้าดิ้นนักคุณลุงก็จัดการสักทีสองทีแล้วค่อยลากเข้าห้องดีกว่า ชนาบอกต่อเขามองดูร่างหญิงสาวแบบบางสวดทรงอ่อนแอนในเครื่องทรงกระชับลำตัวด้วยความปรารถนาแต่หล่อนก็ลิ้นมากนักหากเขายังต้องออกแรงกระชากลากถูกับหล่อนตรงนี้เขาอาจจะหมดเรี่ยวแรงในการกระทำสิ่งอื่น โทษทีนะเขาออกตัวเสียงนุ่มๆแล้วกระแทกหมัดเข้าที่ท้องน้อยของเกณฑ์เกตหญิงสาวตัวงออ่อนระทวยลงไป เจ็บแปรบแล้วขาทั้งสองข้างก็พับลงไป ใจเท่านั้นที่ยังเด็ดอยู่ หล่อนทะยานขึ้นมาแล้วทำท่าเหมือนจะวิ่งแต่ถูกตะปบเข้าที่ศีรษะ ดึงมุ่นผมของหล่อนจนกระจายลงมา แล้วหล่อนก็เซถลาเข้ามาในอ้อมอกนี้อีกหน ไม่เอาหน้าคุณอยู่นิ่งๆดีกว่าผมไม่อยากให้คุณต้องเจ็บตัว ปล่อยฉัน หญิงสาวร่ำร้องแต่เขาทำในสิ่งตรงกันข้าม เขาทำร้ายหล่อนอีกเมื่อหล่อนดิ้นรนเสียงชนาเชียร์อยู่ลั่นๆด้วยความสะใจ เอาเลยค่ะคุณลุง เกณฑ์เกตพริ้มตาหลับลงหล่อนไปไม่ไหวแล้วมันเจ็บร้าวไปตามเนื้อตัวหล่อนฟุบอยู่กับพื้น แล้วหล่อนก็ตัวแข็งทื่อเมื่อเขานั่งยองๆตามมาแตะไหลไปตามเนื้อตัวของหล่อน ขนตามตัวของเกณฑ์เกตลุกชันกับสัมผัสนั่น หล่อนห่อตัวเองอยากมีฤทธิ์ย่อตัวเองให้เล็กจิ๋วเพื่อให้พ้นจากมือสกปรกคู่นี้เสียนักแต่หล่อนก็ทำไม่ได้ดวงตาของหล่อนเท่านั้นที่บอกว่าแค้นสุดชีวิต ฉันจะไม่ให้อภัยถ้าฉันหลุดไปได้ฉันจะไปแจ้งความ เธอจะกล้าทำแบบนั้น ใครจะเชื่อเธอคุณลุงเป็นคนมีชื่อเสียงมีเกียรติยศผู้หญิงอย่างเธอน่ะอยากได้เงินคนจะมองว่าเธอขายตัวเองโดยเอาอาชีพนางรำมาบังหน้า แล้วคุณจะได้รู้ว่าฉันจะกล้าไหม ฉันไม่ชอบคำท้าทายนะเกณฑ์เกต เธอยังจะอวดดีอยู่อีกแต่อีกเดี๋ยวเถอะฉันจะได้ยินเสียงเธอร้องไห้แล้วเธอก็จะไปพ้นเส้นทางของฉัน เธอน่าจะขอบใจฉันสักคำที่หาผัวดีๆให้เธอ ไม่เอาเธอไปโยนให้ไอ้พวกกลัดมันลุม เสียงเอะอะข้างนอกนั่นทำให้ชนาลุกจากเคาน์เตอร์หล่อนกำลังดื่มฉลองให้กับตัวเองยิ้มของหล่อนยังประดับอยู่บนใบหน้าเมื่อเดินออกมาถึงเทเรส แล้วพบว่าเสียงเอะอะนั่นเกิดเพราะอะไร อย่างน้อยเขาก็ทำให้ยิ้มของหล่อนสลายลงใจเต้นแรง คุณไทย เสียงของหล่อนแทบจะเป็นเสียงกระซิบชายหนุ่มเดินดุ่มๆเข้ามาหา แววตาวาวโรจน์ คุณน่ะบ้าใหญ่แล้ว เขากำมือไว้รอบคอเล็กๆของหล่อน ถ้าเกณฑ์เกตแหลกยับไปแล้วก็ คุณจะต้องตายด้วยผมสัญญา ไประวี เขาบอกคนของเขาท่าทางของพี่ไทยเหมือนจะบ้าไปแล้ว เขากล้าบุกมาที่นี่พร้อมด้วยชายฉกรรจ์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เขาให้ระวีจัดหามาเล่นด่วน หลังจากรู้แน่ชัดว่าเกณฑ์เกตมาที่นี่เพื่อรำอวยพรวันเกิด เขาได้รู้ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดของนายพลคนนี้ ชนะต้องอยู่เบื้องหลังแน่นอน ทันทีที่เขารู้ก็รีบปึ่งมาที่นี่ หวังว่าคงจะยังไม่สายเกินไป คุณไทย ระวีตะโกนเรียกออกมาผมเจอห้องนั่นแล้วมาเถอะครับ ชายหนุ่มผลักชนากระเด็นไป ลำคอของหล่อนเป็นรอยนิ้วมือของเขาชัดเจน แล้วผมจะกลับมาสะสาง คุณอาจจะไปสายเกิน หล่อนคงเป็นเมียของคุณลุงไปแล้ว ดูทีซิว่าคุณไทยยังจะกินเดนคนอื่นอีกไหม